รู้จักคลินิกของเราได้ยังไงครับ
ผ่านทาง Facebook ค่ะ อยากทำ ICSI แล้วก็ค้นหาใน Facebook ก็เจอคลินิกเนี้ยค่ะ
ข้อที่2ครับผมความประทับใจแรกที่เข้ามารักษาที่นี่ครับ
การบริการ
ประทับใจ ใช่การบริการตั้งแต่รปภคือพนักงานทุกคนต้อนรับคือดีมากเลยค่ะ
ดีมากครับ
คือประทับใจทุกอย่างเลย
การบริการหรือว่าการให้คำปรึกษาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
คือดีมากเลยค่ะ
ครับ
คือให้บริการดีเจ้าหน้าที่คือดูแลดีทุกท่านเลยค่ะ
แล้วก็ข้อที่4ครับรู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากที่รู้ว่าตั้งครรภ์แล้ว
ดีใจมาก
ดีใจมากครับน้ำตาไหลแบบออกมาเอง
คือแบบ ดีใจดีใจแบบดีใจสุดๆเลยไม่คิดว่าจะมีวันนี้ค่ะ <laughs> เพราะคือแบบ ลุ้นมากว่า จะตั้งครรภ์ไหมค่ะ
อันนี้ทราบเพศหรือยังครับว่าเป็น
เพศชายครับ
เพศชายค่ะ
อ๋อเป็นเพศชาย
ค่ะ
ย้ายตัวอ่อนเนี่ยย้ายมากี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกติดเลย
ครั้งแรกก็สำเร็จเลยใช่
ครับ
โอ้
ค่ะ <laughs>
คือก่อนหน้าที่จะมาทำหัตถการเนี่ยครับมีเรื่องอะไรที่กังวลก่อนการหัตถการบ้างไหมครับก่อนที่จะมาทำ
ก่อนทำอ่ะคือหาสถานที่แล้วคือมั่นใจคือแบบอุปกรณ์ทางการแพทย์เทคโนโลยีที่เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็คือพอเข้ารับบริการที่นี่ก็คือไม่มีกังวลอะไรเลย
อ่า ครับ
เพราะคือแบบศึกษาหลายที่มากแล้วคือมั่นใจที่เนี่ยคือแบบบุคลากรด้วย
ครับ
เทคโนโลยีทางการแพทย์ด้วยอะค่ะ ก็คือเลยมั่นใจเลือกที่นี่แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะย้ายตัวออกครั้งแรกก็สำเร็จเลย
ครับ
ฝากบอกอะไรถึงผู้ที่มีปัญหามีบุตรยากแล้วก็อยากจะมารักษาบ้างไหมครับ
ก็คือสำหรับคนที่แบบว่ามีบุตรยากนะคะ แล้วก็กำลังหาสถานที่ที่จะทำหรือลังเลคือแนะนำที่
ครับ
Deep and Harmonicare เลยค่ะ คือประทับใจทุกอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
คือคุณหมอพยาบาลบุคลากรให้คำปรึกษาแนะนำดีทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่
คือมาที่นี่คือแบบคลายกังวลทุกอย่างค่ะ